น้อง
นบ่
กล้อง
ขอไว้ว่า100 ล้านบ่
กลับมาแก่แล้ว
<laughs>
ท่านน่ะขอไว้ว่าดังกว่าเก่า ได้เป็นดาราออกทีวีอิหยังจั่งซี้นะ
ฮะ เออ
แล้วคนรู้จักมากขึ้น ชีวิตดีขึ้นหลายหลายอย่าง มันก็เป็นจริงๆนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะจ๊ะ
ป๊าดหน้าคือเหลืองมาแต่แม่เรา
ต้อมน้อย
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ หน้า เขาเรียกว่า หน้าบรมรูปพ่อขุนเม็งรายเหรอ
แม่น
อะไรนะ
ซื้อมาเผื่อเด้อ
เขาบ่อยากบอกว่าไป ไม่มีรถเหรอ
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงเชียงรายแล้ว แต่เราจะเข้าไปไหว้ก่อน
ช่อ20 บาทเองค่ะดาวเรืองฤหลวงค่ะพ่อขุนช่อดาวเรือง
อะไรเลย
น่าจะไปเอาอยู่มั้งคะ
ค่ะ ดาวเรืองฤหลวง
เย็นที่ เฮ็ดไทยให้อยู่บ่
ไม่
ช่อ20 บาทเองค่ะ
จะเอากล้องหน้า
<chuckles> เพิ่นน่าสิไปให้อยู่บ่ สาธุแล้วเหรอหนู
<laughs> สาธุแล้วเหรอลูก
ยกมือไหว้กับเปลี่ยนสาธุ
สาธุแล้วเหรอลูก
สาธุแล้วเหรอ
โอ้ยจะเป็นหูความ
แม่มาตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลย
อ๋อ
มารอบนี้มีหนูมาแล้ว
สาธุเอ้ยสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อยลูกสาธุ
สวัสดีค่ะ FC กัน สาธุค่ะนะเมื่อกี้เนี่ย
นอนตื่นบ่นี่
เก่งหลายไหนพระเจ้าก่อนสาธุก่อน
<laughs>
สาธุทำไงลูก
ตอนมาตอนนั้นน่ะ คนติดตามบ่ทันหลายพี่น้อง ก็เลยมาขอพรไว้ว่า ให้มีคนรู้จักหลายๆให้มีคนรักแพงหลายๆแล้วก็ให้มีคนติดตามฮอดแสน แล้วจะกลับมาไหว้อีก
จ่ายแสนแล้วมั้งตอนนี้ เอ้
200,000 กว่าแล้ว
แม่น
ก็เลยมาตามคำขอที่ขอไว้นะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะพาตัวเล็กขึ้นไปไหว้พระธาตุ อยู่วัด มีพระธาตุนะคะ จะพาลูกไปไหว้พระธาตุต่อ
โอ้ยเห็น จอ LED จ้า
โทรศัพท์ถ่ายคลิปเนี่ย ก็แบตเบิดทั้งสองเครื่องเลย
ขอไว้นะ ใครอยากได้อะไรขอไว้
จากนาทีแล้ววะ
นำพี่เอที่ถ่ายไว้ประมาณ2 นาทีบ่
เก้า เออจบแล้ว
แม่ต้องนั่งเก้าอี้เหรอแล้วนี่เก้าอี้ต้องยืนเอาเหรอ
ตอนนี้พา กันมาไหว้ พ่อขุนเม็งรายก่อนนะคะ
นิลุยมาปีก่อน ปีกายบ่แม่นปีก่อน
ขุนเม็งรายบ่ค่อยเขามาไหว้เทื่อพี่น้อง
เอาใครก่อนเลย
ต้องกระเตือนมา
บ่หลับหนูโทรไปตื่นพอดีละ
<chuckles>
รับต่อ
สวยมาก ข้างหลังก็สวยเนาะ ข้างหลังเพิ่นทำขึ้นแบบว่า เหมือนคือเราถ่ายรูปแล้วมันจะเป็น background ข้างหลังอะนะ สวยเด้
ไหว้ปู่ยังไหว้ปู่ยัง ไหว้ยัง ยกมือยกมือจ้ายังสวัสดีค่ะหรือยังลูก
ได้ยังคะ
เอาเดี๋ยวนี้เสียง
ว่าจะเข้ามาเนี่ย
ให้พี่น้อง FC ขอพรนะคะ ว่าอยากได้อะไร แล้วก็รำลึกไว้ในใจนะคะ ถ้าได้พรที่ขอก็ ครั้งหนึ่งก็มาสักการะ หรือว่ามากราบพ่อขุนเม็งรายได้นะคะ อันนี้นิลุยขอไว้ตั้งแต่มีคนติดตามยังไม่ถึงแสน ตอนนี้ ถึงแล้วพี่น้องถึงแต่ปีกายปีก่อนนี่แล้ว พู้นต้อมน้อยมาแล้วพู้น
FC มันมาหา
ไม่เราไม่ถ่ายกันนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเท่าไหร่ดอกไม้เหรอสันติ
ฮะ
เท่าไหร่ดอกไม้เหรอสันติจะไม่เสียเท่านี้นี่
ฮะ ไม่ทูบได้ยัง
เอาเป็นซิปมาเลยได้ทั้งม้าได้ทั้งวัวได้ทั้งอะไร ช้าง
ครบคนอยู่แมันบ่
ฉันซื้อมาแปด บุหรี่ยาสูบเนี่ยครับ
ผู้ใหญ่บ้านขอไว้ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านขอ100 ล้าน
นี่พี่น้อง
แม่นบ่ ขอไว้ว่า100
กล้อง
ล้านบ่
กลับมาแก่แล้ว
<laughs>
<laughs> ว่าออกไป
แม่นอยู่ <laughs>
ขอหลายอย่างอยู่ดิ
ขอหลายอย่างว่าตอนนั้นฉันขอว่าให้มีคนติดตามถึงแสน เพราะว่าปีที่เรามาน่ะยังบ่ทันได้ถึงปีก่อน
ก่อนอีก2 ปีแล้วเท่าบริมาณ
เออ ให้มีคนติดตามถึงแสนแล้วก็มีรายได้แบบว่าถึงแสนทุกเดือนทุกเดือนแล้วสิได้กลับมาไหว้จั่งซี้นะ ผู้ใหญ่บ้านขอไว้ว่า100 ล้านแม่นบ่
ฉันขอไปว่า ฉันน่ะขอไว้ว่าดังกว่าเก่า ได้เป็นดาราออกทีวีอิหยังจั่งซี้นะ
นะ เออ
แล้วคนรู้จักมากขึ้นชีวิตดีขึ้นหลายหลายอย่างมันก็เป็นจริงๆนะแต่ว่า
อามันก็ได้ทุกอย่าง
เนาะแต่พูดถึงว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากตัวเราแต่ว่าวันหนึ่งที่เราทำได้เราก็กลับมาไหว้เพื่อนเหมือนเดิม
เกิดจากตัวเราแต่ว่าแม่นเราเคยเว้าไว้ตั้งแต่จุดที่เรา ยังบ่ทันได้ฮอดจุดนี้เนาะ เราก็บ่รู้ว่าวันข้างหน้าสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะคือตอนนี้เราได้แล้วเราก็มา
ได้ร้อยล้านได้อีหลี ได้แต่ชื่อช่อง
<laughs> อิหยังเกาะ
อยากได้ร้อยล้านได้อีหลี
โนซี่เอาให้โนซี่แหม่อันหนึ่งคุณอา
ได้แต่ชื่อช่องซื่อๆแม่น
ต้อมน้อยบ่ ได้100 ล้านอีหลีได้แต่ชื่อช่อง
โนซี่เทียนตุ่มเธอก็แบบติด
ขอบคุณค่ะ
ลงเก๋ลงเก๋
ก็ อันนี้ต้อมน้อยจะขออะไรวันนี้
ก็บ่ขออิหยังมากมายก็ขอให้ชีวิตร่างกายแข็งแรงครอบครัวเราสมบูรณ์แบบส่ำนี้ก็ได้บ่เจ็บบ่จนก็พอ นะผมก็คนรักคนชอบหลายๆนี่ล่ะ
นิลุยก็สิ นิลุยก็สิบ่บน
บ่บ่นหยังดอกก็แค่ขอพรซื่อๆ
บ่บนดอกก็สิขอพรว่าให้เจ้าของสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ล่ะ
แม่นขอพร แม่นครับ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็
คัน สิรวยไปเรื่องใดคันร่างกายเราบ่แข็งแรงเราก็บ่มีความสุขดอกพี่น้องให้ครอบครัวเราแข็งแรงมีความสุขก็พอแล้ว
แม่นให้นิลุยกลับ
พอกินพอใช้ก็พอแล้วบ่ต้องรวยมากมายมากมายดอกมีส่ำนี้ก็เรื่อยๆไปก็พอแต่ขออย่าให้ขาดแคลนเนาะ มีความสุขความเจริญพี่น้องและขอ FC ทุกคนก็ ให้ได้บุญนำกันพี่น้องนะเอาบุญไปฝากนำกันเนาะคุยเนาะแม่นบ่ให้พี่น้องนำกันเอาบุญไปฝากพี่น้องนำ FC ทุกคนนะผมนะครับก็สาธุเอาอธิษฐานเอาเดี๋ยวทำบุญเผื่อเด้อ
เดี๋ยว ให้ก่อนขอมันหน่อย ไหว้ก่อน
นิลุยก็จะ ขอให้ตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ล่ะ ให้เจ้าของได้
เซาเจ็บเซาปวดเอ
แข็งแรงตึงกังเซาเจ็บเซาปวดบ่มีโรคบ่มีภัย
อ แม่น
คนเรานี่บ่มีอิหยังสำคัญส่ำสุขภาพร่างกายดอกพี่น้อง
แม่น
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
ก็ให้ FC
โอเค เราก็
ก็ให้เนาะ
มีความสุขแล้วแล้วก็ขอให้ FC
รักเราจั่งซี้ตลอดไปปังๆอย่างงี้ตลอดไป
แม่นอยู่เคียงข้างแล้วก็รักเราแบบนี้ตลอดไปนะคะก็ขอบคุณ FC ที่ทำให้เราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวนิลุยจะขอตัวไปไหว้ก่อนเด้อพี่น้องขา ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็ไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากรู้ไหมว่านิลุยขอพรอะไร นิลุยก็ขอให้เจ้าของสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเว้าไว้ล่ะพี่น้อง นะคะก็
ข่อยบอกเขาบ่ค่าจะห้องบ่
อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมก็ถึงจะบ่เต็มร้อยก็แต่ว่าขออย่าให้เป็นหยังก็พอนะคะ ก็กลับมาครั้งนี้ก็มี นาริตะน้อยมาเพิ่มอีกคน แล้วก็มารอบนี้ก็มาหลายคนกว่าเก่ามีคุณอามีพี่แอนมีนุชซี่แล้วก็เอเล่มาเป็นหมู่นะคะแต่ที่สำคัญคือมีตัวเล็กมาด้วยคนหนึ่งคือมันมีความสุขของเป็นความสุขและก็กำลังใจของทุกๆคนเนาะพี่น้องขาคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะเป็นกำลังใจให้ FC นำเป็นดวงใจ FC พอได้เบิ่ง นะคะก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่ทำให้นิลุยมีวันนี้ที่ทำให้เราได้กลับมา ยืนอยู่จุดนี้ได้นะคะก็ขอบคุณ FC มากๆจริงๆขอให้รักเราแบบนี้ตลอดไป นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ